เก้าเก้าสามแปด ฐานกระเป๋าค่ะอยู่ที่ สิบเอ็ด นิ้วครึ่งนะคะ ความสูงค่ะอยู่ที่ แปด นิ้ว และความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วเต็ม หน้ากว้างอยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า ค่ะ ความสูงอยู่ที่ แปด นิ้วนะคะ แล้วก็ความหนาค่ะอยู่ที่ สี่ นิ้วเต็ม ฐานกระเป๋าเสริมแข็งให้นะคะ แล้วก็ปักหมุด สี่ ตัวให้เรียบร้อย ตัวกระเป๋าตัวนี้จะเป็นงานสีแบบล้วนทั้งใบ โชว์ความสวยของหนังแท้แบบเต็มที่นะคะ ด้านหลังค่ะสำหรับงานไซส์ย่อด้านหลังกัญญาจะเจาะช่องซิปให้นะคะ ช่องซิปด้านหลังเนี่ยความลึกอยู่ที่ สาม นิ้ว โอ้ อันนี้ได้เกือบ สี่ นิ้วน่ะนะคะ ใส่อะไรได้บ้างนะคะสำหรับตัวนี้คุณพี่ทดลองของชิ้นใหญ่สุดก่อนเลย คุณพี่กระเป๋าตังค์สองพับ super compact ใส่ได้นะคะ เพราะฉะนั้นด้านหลังตรงนี้คุณพี่ท่านใดจะแบบใส่กระจกพกอะกระจกหวีนู่นนั่นนี่อะใครที่แบบชอบพกของจุกจิกช่องด้านหลังตรงนี้คือใหญ่มากนะคะ ใส่ของได้เยอะเลย ตามด้วยซิปปากบนหนึ่งเส้นค่ะ ตัวนี้เปิดไปค่ะ ด้านในจะเป็นช่องโล่งนะคะ ช่องโล่งๆใหญ่ๆหนึ่งช่อง แล้วก็มีถุงซิปค่ะอยู่ที่ด้านหลังนะคะ ช่องโล่งแบบนี้คุณพี่กว้างๆ มีถุงซิปค่ะให้หนึ่งเส้น แล้วก็ซิป secret อีกหนึ่งเส้นนะคะ ตัวนี้คืองานสายสะพาย cross body ค่ะ มาตรฐานเดียวกันนะคะ ทั้งหมดเลยสำหรับงานน้องสิงห์คือเป็นงานสายสะพายยาว ปรับสั้นยาวได้แบบตัวเลื่อนนะคะ ตัวนี้ปรับได้แบบตัวเลื่อน แล้วก็ความยาวสายเนี่ยคือ บอกเลยว่าจุใจ ใครที่ตัวเล็กไปปรับสั้นได้ไม่มีปัญหา ไซส์นี้รับรองว่าใส่ของได้ครบตามที่คุณพี่ต้องการแล้ว ถ้าคุณพี่ไม่ได้พกแท็บเล็ตนะคะ ไม่มีแท็บเล็ตไม่มี iPad นะคะ ตัวนี้สามารถใส่ของได้ครบตามที่ต้องการแน่นอนอ่ะตัวนี้สีม่วงค่ะ สีที่สองค่ะคุณพี่สีทะเลนะคะ สีทะเล ถัดไปค่ะคุณพี่สีดำค่ะ สีดำ ดำยังเป็นโลโก้น้องเป็ดอยู่ กากีค่ะ กากีก็เป็นน้องเป็ดนะคะ มีน้องเป็ดอยู่เนาะ แล้วก็ตามด้วยแดง แดงไม่มั่นใจอาจจะมีแค่ใบสองใบที่เป็นน้องเป็ดอยู่นะคะ อ่ะ สาม สี่สีแล้วนะ ตามด้วยชมพูค่ะ ชมพูหวานค่ะ คุณพี่รุ่นเนี้ยเป็นรุ่นที่ยาบอกเลยว่าลูกค้า repeat order บ่อยที่สุด ลูกค้าตัวแทนต่างประเทศนะคะ ก็ repeat order รุ่นนี้กันเป็นประจำเนาะ สีส้มค่ะคุณพี่ ส้ม สีสดสดลองดู ถ้าเกิดคุณพี่ท่านใดมีดำมีน้ำตาลเยอะแล้ว ลองเอาสีสดไปใช้ดูนะคะ สีเขียวมิ้นท์ค่ะ เขียวมิ้นท์มีมัทฉะด้วยค่ะ ใบนี้มีมัทฉะด้วยนะ ไปค่ะ สีมิลาโนนะคะ มิลาโนคุณพี่ อันนี้คือแบบสีเยอะมากนะคะ เลยหน้าจอไปเลย อ่ะ กัญญาขอให้แคปฝั่ง ฝั่งนี้แล้วกัน